ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปประเทศลาวกันนะครับทุกคน ตามน้องอาหลิวหลิวกับน้องมะลิไปด้วยกันเลย นี่ เรากำลังจะไปไหนคะ เรากำลังจะไปเที่ยว วันนี้เราจะไปเที่ยวประเทศลาวกันนะทุกคน ตอนนี้เรามาข้ามฝั่งทางมุกดาหาร สะพานมิตรภาพไทยลาว 2 นะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางจะเข้า ด่านแล้วกันนะทุกคน สนุกไหมลิ ไปไหน
ไปไหน ไปเที่ยว ไปเที่ยวลาว
อ้าว เรากำลังขี่รถ ข้ามไปประเทศลาวกัน สวยไหมหลิว สวยไหม โอ้ หลิวไปไหนกัน หลิวจะไปไหน หลิวจะไปเที่ยว ประเทศลาว เราจะไปประเทศลาวกัน เนาะ <laughs> โอเค โอ้ ใหญ่เนาะ อ้าว นะครับ มาดูบรรยากาศของ จอมซนสองตัวนี้นะครับ วันนี้มาเที่ยวประเทศลาว ตลาดลาวกัน นี่ดู เรามาถึงตลาดประเทศลาวกันแล้วนะครับทุกคน โอ้ ของเล่นเยอะแยะมากมายเลย เหมือนตลาดบ้าน โอ้ยมีของขายเยอะแยะเลย มีแต่ของเล่นเลย <laughs> เจอของเล่นไปเป็นไงล่ะทุกคน ดูออกอาการรู้เลย โอ้โห มันคันไม้คันมือไหม <laughs> เดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวกลับมาก่อน อุ้ย นี่วัยรุ่นวัยรุ่น เสร็จจากการเดินตลาดนะคะ แล้วเราก็มากิน
อันนี้เรียกข้าวเปียกใช่ไหมคะ แมน
นี่นะคะข้าวเปียก ประเทศลาวนะคะ เราต้องมาลองชิม
เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
นี่ข้าวเปียกประเทศลาวนะคะ แต่ตาเรา
เดี๋ยวกินข้าว
กินก๋วยเตี๋ยว
ตาไม่กล้ากินข้าวเปียกหรอก